คือพอเริ่มถ่ายหนังกันไปแล้วมันก็อยู่ๆมันเรารู้สึกได้ว่าเต้ยอ่ะเป็นคนที่มีพลังงานในการรับฟังแล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานที่ดีในการทำอะไรก็แล้วแต่จริงใจแล้วก็สดใสแล้วก็จริงกับสิ่งนั้นเวลารู้สึกอะไรเขาจะพูดแต่ก็จะไม่ได้เป็นคนพูดแบบพูดขวานผ่าซากจะเป็นคนพูดแบบพูดดีและแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาอันนี้ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นมันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่จะต้องแบบมีทีท่าเหมือนแบบมีกำแพงใส่กันพออยู่เหมือนในวงกลมที่ใกล้กันพอทำงานด้วยกันปุ๊บมันก็รู้สึกว่ามันคลิกง่ายมันเปิดง่ายในเรื่องบางอย่างที่แบบมาแชร์กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักสุขภาพเรื่องชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆมันก็มีการได้เปิดประเด็นแล้วก็ได้คุยกันแล้วมันก็ทำให้แบบลื่นไหลทั้งการทำงานแล้วก็การที่คุยกันแล้วสนิทกันมากขึ้น
อืม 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 อ่า อืมอืม
ต้องขอบคุณพี่เกดด้วยค่ะ เพราะว่าทำงานด้วยกันแล้วเหมือนแบบเหมือนกับเราคุยกันอะแล้วพอพี่เกดเปิดประเด็นอะไรมา ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เขาอาจจะไม่ได้เปิดกับคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วพอเขาคุยเรื่องนี้กับเราแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเออเขาเปิด
อืมอืม
แล้วเวลาเต้ยพูดอะไรแล้วมันเหมือนกับเขา get อะคำพูดอะไรที่มันดูจะไปลึกแล้วเขาไปด้วยอะ
อืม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 
เออแล้วมันก็เลยสนุกมากๆ
อ่า
จริงๆ หลักๆ มันเป็น topic การพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นค่ะ
เออใช่ใช่
เราจะมองโลกประมาณไหนยังไงกันดีอะไรเงี้ย แล้วพอคุยกันแล้วมันเลยคลิก โอ้ เปิดมาหนูก็ไปเลย หนูก็แบบพูดตรงๆ หนูเป็นคนพูดตรงๆ
อืมอืม
อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบเออมันก็เลยเหมือนค่อนข้าง
อืม
flow มากๆ แล้วก็ในขณะเดียวกัน
อืมอืม
มันไม่ได้เป็นพอเขาแชร์เต้ยอย่างเดียวอะเต้ยก็แชร์เขาด้วยเหมือนกันเต้ยก็เห็นมุมมองอีกมุมนึง
อืมอืม
ซึ่งพี่เกดเขาพร้อมที่จะไปลึกๆแล้วเขาก็พูดตรงๆจากใจเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย
ไปกับเราเออ
ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ดีอ่ะ
SwitchPodcast.